ไปอันเขากลางเต็นท์บ่
กระดูกตะพัง
เออยืงมโยรถไงแบะแบะยิงกันโอ้ยืงกันละเงียดยิงกันโยรถเหาะเต้
อ๋อเจอเตอพัง อืม
ตะเวน่าเมียนกา
เออ
บ้านเธอรัวต่อเลยนะ โอ้
ที่จะพามาแล้ว
เจ้ามีผู้จัดการเนาะย่าเนาะ
ไปบ่ได้
ป้าที่บ้านโทรหามีอะไรเปล่า
เดี๋ยวให้มันมาดูนี่มันดูเร็วกว่าเฮา เอามาดูให้เบิ่งแน่
มองนี่คือบอกกวาดไอ้ปั๊ว
นั่น
เนี่ยมองนี่มองบ้านนั่งนี่ข้างหน้าบ้านนั่งนี่นะ
ตรงนี้เลยนะคะ
ถือไปใช้ไม่กวาดนะนะ
ฮะ โอ้เจ้าละมีเจ้านายเนาะนั่งคุมเลย
บ่ได้ก็ไม่ต้องควบคุมดูแลเด้
เออข้าสันมาได้
บ่ได้เด้เนาะลุงเสือเนาะ
อันนั้นใครนั่น
กล้องข่อยมันอันนั้นอยู่บ่
ฮะ
อ่าบ่ได้เด้นี่ลุงเสือ
ภาษาเบิ่งดู
ฮะ
เบิ่งให้ข่อยในกล้องข่อยถือไว้แน่
มานั่งมายืนเบิ่งข้ามแอวเบิ่งแล้ว
แนมเห็นอยู่บ่ล่ะยะ
เห็นอยู่บ่เบิ่งดู
อันนั้นใครนั่น
โอ้เต็มเต็มเลย
ผู้ช่วยผู้ช่วย
ฮะ นั่นแม่ผู้ช่วยอันแล่นไปแล่นมาบ่
ผู้ช่วยเล่นไปเล่นมาอ้า
ว้ายอย่าใกล้ลุงว้าย ว้ายว้ายคนไม่สบายอย่าใกล้ลุง
<laughs>
ว้ายไปเลยไปเลย
ใกล้โลด
ยังบ่เคย
ไปเลยไปเลย
ยังบ่เคยเป็นที่สูงวิสัยบ่
ใกล้โลด
ยังบ่เคยแล้ว
ยังบ่เคยเป็น
เออ
คือย่านแท้
จะได้เป็นก็งานนี้เลย
คือย่านแท้นะ
มิน มินหยิบให้ลุงชิดเลย เอาไปเลยเอาไปเลยว่าสิ
ว้าย อย่ามาไกลดิ เร็วๆก็หันนายาชีโอ้ยถูแหม่
อืม บ่ทัน
มาเฮ็ดให้เบิ่งแน่เร็วๆนะ
บ่ทันได้กินข้าวเช้าบ่
เออป่าก็ได้กินข้าวเนี่ยเดี๋ยวนี้นะมื้อเช้าก็เห็นจี้ข้าวกินแต่เช้าม้วน
กินข้าวจี้ละล่ะมันบ่ได้แห้ง
เออ พี่แม่มาดามพี่พี่ยังไม่ได้กินพูดยังหลายอยู่นี่นะ
กินข้าวจี้ตัว
กวาดจังไดนี่นะเนี่ย
นะของคุณคุณความรวย
ตื่นแต่เสียง
นี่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 มองนี่
โพน
โอ้
มองนี่หัวกิน
ภาษา
ฮะ
ฝุ่นนี่
โอ้
เลย
โอ้เก็บได้เงินเงินวาง
โดโอย
คนบ่ได้บาท
โดโอย
เออ
ที่ช่วยงานบวชเรา โอ้
ว่าคนออกกุลบาเน่
เออดร้อยดร้อย
อ่ะเอาอันนี้
เนี่ยเน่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 โอ้ยกินฝุ่นไหม
ไปเอานะไปหิ้วน้ำมาให้นะ
อ๋อมันวันนี้ ขอบคุณคุณชุนนะคะช่วยงานเบานุห้าร้อยบาท
ไป
แล้วเราบอก
อนุโมทนาบุญนะคะ
ไปเอาหน้ามาให้ในป้าในบ้าน
ได้บุญนำกันเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะขอบคุณมากค่ะ
นี่ครับผมก็กวาดทำความสะอาดขอพระก่อนนะครับแล้วก็จะไปทำความสะอาดพระพุทธแบบนี้ไปยกโซฟาไปไปแบบลุกเสือเจ้า
ไว้แหละพาเราไปเฮ็ดแหละเจ้าฮะ
ยกของออกไปไว้กลางๆนะ
เดี๋ยวก็มาแล้วเจ้าภาพเจ้าภาพ
ฮ้อน <laughs> เสื้อแขนยาว
ลูกชายเจ้าไปไหน
ฮ้อนแหละเอาก็อยู่น้ำเจ้ามาถามหยังข่อย
ลูกชายเด็กด้วนรอบดึกก็หาเอาปลั๊กไฟไม่คอยในอ้ายของเรา
<laughs> บ่บ่เอาหยังเอาแต่ปลั๊กไฟบ่ เบ้ยได้การขนาด อืม หันตัว กางเต้นไซใส่สิ
กลางละ
บ่ โอ้ยกอันนี้ไปพุ่นบ่
โอ้ย
ยกกองบวชไปศาลาบ่
เดี๋ยวเด้อปฏิบอกสู่ฟัง
จ้ะ
ป่งผมบ่ายสองกับป่งในห่ม
บ่
พระมาสวดกับสี่โมงแรง บ่ายสีกับหาโมงแรงเจ้าสิเอาแดดใส่มาฮอน
เออ
บ่
สิกลางให้ยังเต้นปูพรมแล้วก็แล้วพรมเฮามีอยู่หั่นน่ะ
บ่ก็ได้ยินเพิ่นว่าเมื่อวานว่ากางเต็นท์
เออบ่ต้องกลางละ ขี้ข้านทั่วที่ไปหาเต้นมากลางเดี๋ยวก็สิเก็บไปขึ้นเขาเจ้าอีก เอาง่ายๆ
บ่
งานเล็กๆ
เออ แม่น เอ้าเอ้าอันนี้ใคร
มาไกลอีกแล้ว
จัก <laughs> เออลุงชิดกลัว
เอาแล้วเอาแล้ว
โอ้ยโอ้ยยังไงให้เบาใส่แห้งดันได้ใส่บัดนี้หลานนี่เบิ่งด้วยบ่น่ะโอ้โห
แหงว่าวแหงเฮ็ดไสเนาะ <laughs> แหงว่าวแหงเฮ็ดไสหลานนี่ คันแขวติ โอ้อันคือ
นี่แล้วยกอันนี้เข้าไปข้างๆยกโซฟา
บ่มาทางข้างนี่บ่ ไป
ต้นนี้ยังมัน
ยกล่างพวกนี้เอาออกกัน
ยกซอยกัน มันหนักแต่เด้อโซฟาอันนี้นะ นี่ไหมหนักอะลิ
มีน้อยจะช่วยยกใช่ไหม
อามินน้อยจะช่วย เราก็มาเคลียร์พื้นที่นะคะ เอฟ ซี เตรียมกันนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้ก็จะ
เอาย่างหน่อยๆถ้าเข้าไปได้ตั้งกล่องบุญอยู่นี่
ผูกแขน
เข้าไปได้ตั้งเอานี่ไว้นี่ละเอานี่ไว้นี่
<laughs> ง่ายแต่ตัวพุ่นดิ
ยกนี่ยกพวกล่างพวกนี้ก็ไปไว้ข้างหลัง ว่าตรงนี้มันอาจจะจัดว่าบ่ว่ามันจะจัดงานตรงไหน ว่าตรงนี้หรือตรงหันเราทำความสะอาด
อืม
เก็บตุ้มเนี่ยตุ้มที่บ่เป็นกล่องบวชนี่ออก
ทำความสะอาดรอติ
เออ
โอ้ภาษา
มาชบ ตั้งกล้องฉัน
โอ้ทั้งวันได้หนิทั้งวัน
ถ้าเป็นไหนเป็นเครื่องอัฐบริขารก็เอาไปเด้อ
ทั้งวันได้
เออนี่เครื่องอัฐบริขารพระเลย
แขนบอกมันแขนบ่ได้ลงมันต้องยกอาภาษามา
เลื่อนไปก็ได้หล่อมันมีหล่ออยู่นี่
นะนี่
จะเขียนเอาเขียนเขียนดันดัน เอาดัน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  ดัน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  ดัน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 เอายกก่อนกันเนี่ยนะ
มินน้อยเก่งจังเลยมา
เออมิดหน่อยเอามาทีละสองผลนะมิดหน่อยเนาะ
เอาฝึกด้วยเอาฝึกเอามาทีละอัน
ช่วยอีกช่วยอีกเหรอ
ช่วย
ช่วยอีกเหรอ
คุณน่ะคุณน่ะอู้
เอาไป
โอ้โอ้
ไปดัน
เก่งจังเลย
ดันเร็วว่าดีรอหาย
โอ้ คุณน่ะ
เอาดัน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 
ช่วยนะ
ดัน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  โอ้เก่งไหมเก่งไหมเก่งไหม
ไปไปไป
เพราะว่าไอเนี่ยกองบอลเนี่ยเขาถ้ามันไปจัดพุ่นเขาก็ยกกับพุ่นถ้ามันไปจัดเนี่ยเขาก็แต่แบบคนนี้แต่ว่าเคลียร์ของออกกัน ไม่ไปข้างๆเลยครับผม ไปข้างๆก่อนนั่นเลย เอากลับขึ้นมา
มีระวังแก้วลูกระวังแก้วแตก
มินมิน
เดี๋ยวไว้ข้างนี้แหละ อืมนี่แหละเอาไว้ให้มัน
เออนะหมอถือหมอน
ถือหมอนถือหมอน
โอ้ทงวนทงวนหมอหมอจีเรื่องเด้อหมอของคน
ถือเอา
โอ้ยไปนั่งหมอนกิ้ว
หมอนตกหมอนต้องไว้ให้ย่าลูก
แม่
เรียนแน่ๆเนี่ย เนี่ยแหละ
โอ้จะเก่งอะไรขนาดนั้น
ไหน เออโอ้
มา
เก่งเก่งแท้
เก่งเก่งแท้
อ้า ครับ โอเค
ยางโซฟานี่จะได้ยกซอยกันละบัดนี้มันหลาย
เออ แล้วเดี๋ยวงานหยุดขึ้นเลย
เรื่องความสนุกเป็นเรื่องของนาง
อ่ะพี่น้อยยก
หลุดเลย
ไปได้เหรอ
เดือดแล้วไปฟังอีกแล้ว
เตรียมพื้นที่เตรียมงานบวช
ไม่รู้เขาก็ยกไปไหน
อันนี้ลุงเสือภาษาก็มา
ยายนี่ยกไปไหน
ฮะ นี่กับบ่ตากแดดแล้วเอามาไว้ฟังนี่แล้วมุมนี่
ตาแรกก็ได้อยู่ห้าเธอ
เอาลงไว้ลาง
เออเอาลงเวลา
เอาลงไปทางก็ได้ อันไหน ห้าเธอ
โซฟาครับโอ้ย เขาจะเป็นปัญหานะสู
ค่ะก็ช่วยกันนะคะ เก็บกวาดทำความสะอาดนะคะเอฟ
เดี๋ยวลุงลุงยกอันนี้ก่อน
ซี
เดี๋ยวยุงลบยกยก
ไปช่วยดันแล้วช่วยดันแล้ว
ช่วยดันมาลากมา
เร็วช่วยดันเร็ว
เอาคือจังทูมาตั้งแต่แล้วอยู่ค่ะ
มามา ไม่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 
<laughs>
ดัน
ให้หนูดันโอ้หนูอยากนั่งบาตนี่
โอ้ เอาดันดัน
โอ้เอา เอาหนูอยากนั่ง
เอาได้ได้
ดันดันมาอีก
อ่ะเร็ว
ดันมาอีก ดันมาอีก
โหนมวนเสย
สนุกนางเลย จะดูเขาเฉยเลย
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวผู้ใดหัวหน้าต้นไม้นี่
นะ
เอาออกกันแบบผู้ใดเปิดให้ยังกูนี่นะ
ฉันว่ามันไม่จีบแบบโอ้
ถูกดากเพิ่น
เอาไปเที่ยวตะนานเที่ยวเงาไหมน่ะ เงาไหมนะใช่ไหมหอยหน้าโอกายไหม
จักสิเปิดให้ยังเลย